สวัสดีครับ เสาร์วันเสาร์ สวัสดี มิตรแคนแฟนหมอลำ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง สวัสดี ไปฮอด เอฟ ซี พลังเงียบทุกผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้เช้านี้ ไปตลาดได้ไปตลาดกลับมา คิดอยากอยู่หลายมื้ออยู่พี่น้อง แต่ว่า เอ่อ มันก็บ่ทันได้เหมาะบ่ทันได้ได้เวลาอันสมควรมื้อนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วล่ะ ที่สิได้กินอยู่ดอกลาบเป็ด เว้าฮอดเว้าถึงมาหลายมื้อหลายเว้นแล้วนะครับ นี่ ลาบเป็ดมื้อนี้ นะครับนี่ลาบเป็ดมื้อนี้ คิดอยากตั้งแต่พุ่นแหละแต่มื้อเกี่ยวข้าวพุ่นล่ะ บ่ได้เกี่ยวข้าวบ่ได้เอาข้าวขึ้นเล้านำเพิ่น ก็บ่เลยบ่ได้กินลาบเป็ด กินย้อนหลังก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ เป็ดตัวใหญ่ๆก็เป็ดตัวพอดีพองามพี่น้องก็บ่ใหญ่บ่โตร้อยกว่าบาทสองร้อย สองร้อยห้าสิบบาท
เออโลละร้อยห้าสิบ
เออสองร้อยห้าสิบบาท กิโลครึ่ง นะครับเป็นเป็ดน่าสิเป็นเป็ดแม่แหละแต่ว่างามงาม นะครับเดี๋ยวสิเอา โซ่พี่โซ่น้องจักหน่อยก่อน กินข้าวกับลาบเป็ดเช้าๆนำกันข้าวใหม่ๆหอมๆลาบเป็ด นะครับมันๆจักหน่อย บรรยากาศ หน้านี่ก็น่ากินลาบเป็ดพี่น้อง หน้าหนาว เมื่อวานฝนตกพี่น้องเอ้ยทางบ้าน บ้านเฮาฝนตกบ่ นะครับ เมื่อวานทางกรุงเทพกรุงไทยฝนตกตัว นี่ ล้นขนจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าขนน้อยมันพอมีอยู่ นะครับ ลาบเป็ดเฮา แซ่บๆนำกันพี่น้องเอาเดี๋ยวถ่า ถ่าจักวางจักข้าวก่อน ให้จัดการบริหาร เรียบร้อย สิลาบแบบใดนั่นที่เป็นลาบโบราณหรือลาบแบบ สไตล์ป๋าดาก ค่อยมาเบิ่งกัน รอสักครู่
เอามีของหนีใส่สิ คือไปห้องใส่ยังน้อยบ่
เอาไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเบิ่งก่อนเข้าเดี๋ยว ป๊าดเป็ดจังไดมันเนื้อดีแท้พี่น้อง วานซื้อเนื้อสองร้อยเบิ่งดูเนื้อเป็ด งามคักนะครับ เป็ด งามคักงามแน่ นะครับฝากเนื้อเป็ดไหมจังไดมันก็ดอกกระเดียแท้ เฮ้ย เขาเด้อให้เขาเขาเด้อ เขามือคนนี่คือเขาดีแท้ นะพี่น้องวันนี้ ก็มีเทศกาลหยังดอกคือจากที่ซื้อนี่ละ คัก คักอยู่ เจ้าทรงยังมันจะเศร้าแต่พระเยซู
ไปวันเดียวกันนั่นแหละ แต่จะไปแต่เช้า
นะครับสำหรับสูตรลาบเป็ดปลาดาบ นะสำหรับสูตรลาบเป็ดปลาดาบปลาดาบสิคั่น
ไปบ้านตะเว่น
คั่นเนื้อปลาโอ้ยเนื้อเป็ดแล้วก็บีบเอาน้ำ
เออไปบ้านตะเว่นชนบท
เอาน้ำเอาน้ำสาบน้ำข้าวมันออกก่อนนะครับเพราะฉะนั้นมันที่มีกลิ่นสาบ กลิ่นประจำตัวของเป็ดคือกลิ่นสาบนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เอาเกลือแล้วก็บีบผักนาวลงคั่น นะครับคั่นเพื่อที่จะเอาน้ำข้าวเขาออก
ตะเว่นก็พรุ่งนี้สามสิบตะเว่นก็ทำงานอยู่นะแต่ลา
นะครับเพื่อที่เอาน้ำข้าวข้าวเขาออกเขาออกอย่างไร
แค่สองวันสามสิบเอ็ดกับหนึ่ง
น้ำที่เขาคั่นออกได้เขากลับไปใส่หม้อต้มคือเก่าแล้วครับ
สามสิบลา
วิลุยเลยหลัง นะครับขั้น
ไม่วันจันทร์มัน มันทำงานอีกวันหนึ่งมันไม่ใช่ในปฏิทินมันไม่สีแดง
ฟันหลอ
เออแต่ข้าราชการน่าจะหยุด
นะครับ ขั้นเพื่อที่เอาเอา
เขาก็เลย พากันทำงานอยู่ แต่ส่วนมากเขาลาเนี่ย
โอ้เขาลาเลย วันหยุดฟันหลอฟันหลอเนาะ
มันก็ไปยี่แปดแต่ไปยังมาเรียนทางไปว่าเนาะไปว่า แล้ว แล้วยายยังไม่ไป รอลูกสาวเขาหยุดอยู่ ลูกสาวก็ยังไม่ว่างเหมือนกัน เป็นยังไง
โย้ยหิวข้าวพี่น้องถือกินบักนาวลุยลุยอยู่ นะ ต้องบีบน้ำข้าวมันออกจังสี่ครับพี่น้อง
เจ้าคือบอกเกลือพูน
นี่ บีบน้ำข้าวมันออกจังสี่ครับพี่น้อง มันสาบมันมีกลิ่นสาบ
เจ้าผัดหนังได้บ่ค่อยเฮ็ดให้
ผ่านเลยก็ได้ นะครับมันมีกลิ่นสาบ คันเอาบ่บีบออกจังสี่ กลิ่นมันสิรุนแรงมากนะครับกลิ่นมันสิรุนแรงมากเลย สำหรับผู้ที่เพิ่น บ่กล้ากินเป็ดหลายๆคนที่บ่กล้ากินเป็ด แบบนี้แหละครับรับรองว่า
ใส่กระเทียมไหมฮะ
ใส่ตัว นะครับรับรองว่าบ่คาวครับ รับรองว่าบ่สาบนะครับรับรองว่าบ่สาบกินเป็ด โอ้ ว่าที่เอาน้ำต้มว่าที่เอานี่ลงน้ำต้มนี่ว่า
มาลงก็ลง
ยังยังไม่เสร็จนี่ดิ บีบอยู่
เอาเอาไปยัง
อืม แป๊บแป๊บเดียว
เอาเดือด
นะ รับรองบ่คาวแน่นอนครับว่าบ่ว่าเหม็นสาบแน่นอนครับ บ่เหม็นสาบเนื้อเป็ดแน่นอนเพราะว่า
สูตร สูตร
ผ่านการพิสูจน์การผ่านการพิสูจน์มา โดน นะครับผ่านการพิสูจน์มาโดนเพราะว่ามีหลายคนบอกว่าบ่กล้ากินเป็ด บ่กล้ากินเป็ดเป็นหยังค่อยบ่กล้ากิน ไปกินหลายหม่องถ้าไปกินห้างเทียไปซื้อเขากินแล้วบัดที่นี่มันเหม็นสาบ
ลาบสูตรขอนแก่น
นะครับอันนี้ที่เป็นลาบสูตรขอนแก่นสูตรเฉพาะ นะครับเป็นลาบสูตรเฉพาะ จะมีหลายคนเฮ็ดอยู่แต่ว่าก็บ่คือกันซะทีเดียวนะครับก็บ่คือกันซะทีเดียวผู้ลางคนก็เอาไปผัดเลย
ต้มใส่ไหมไปต้มใส่ไหม
นะครับผู้ลางคนก็บ่ก็บ่ก็บ่บีบน้ำก็บ่คั้นบ่คั้นบ่คั้นเกลือบ่คั้นบักนาว เอาไปก็เอาไปผัดเอาไปขั่วเลยจังซี่ก็มีนะครับ ก็คล้ายๆเคียงกันนะหลายคนเฮ็ดก็อาจสิบ่คือกันนะครับ
เดี๋ยวจะสูตรใคร
อืมแล้วแต่ของไผ่ของมันนะครับแล้วแต่ของไผ่ของมัน
แต่สูตรฉันน่ะอร่อย
ครับแต่ว่า
สูตรใครสูตรมันแต่สูตรฉันน่ะ
สูตรใครสูตรใหม่มัน แต่ว่า คือว่านั่นแหละครับแซ่บไผแซ่บมันก็ว่ากันไป เพิ่นเฮ็ดของเพิ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นแซ่บเพิ่นเฮาเฮ็ดของเฮาเฮาก็ว่าของเฮาดี นะครับ เห็นหลายคนเพิ่นก็บ่บ่นั่นดอก ถ้าสูตรโบราณก็สิเอาเนื้อเอาหนังเอาเครื่องในไปต้มนะครับแล้วก็ ปั้นอันนี้ไป ไปต้มคือกันปั้นเนื้อไปต้มคือกัน แต่ว่าของป๋าดากกับคั่นคือเก่าเด้ก่อนที่เอาไปต้มก็ได้ครับก่อนที่เอาลงต้มป๋าดากก็สิ ขาส้มก่อน คือเก่านะครับบ่ว่าสับๆแล้วๆเอาไปเอาไปต้มเลยเด้ นะครับป๋าดากก็สิขาส้มคั่นส้มคั่น เกลือบักนาวก่อนคือเก่านะครับ เพื่อลดความ ไอ้เหม็นสาบของเนื้อเป็ดนี่นะ นะครับ ลดความเหม็นสาบของเนื้อเป็ดลงให้ได้มากที่สุด
ไหน
นะครับ ล้างลงน้ำเลยครับ ผู้ซอยผู้จัดการ มื้อนี้ผู้ซอยมาซอย
ลูกมือ
ลูกมือ ซอยกันทำมาซอยกันเฮ็ดอยู่เฮ็ดอยากบ่ทำมาหากิน <laughs> นะครับ อ่ะคือบ่ลงรถเอาลงเลย
แล้ว
เบิ่งยาวๆครับพี่น้องเบิ่งกันยาวๆสำหรับคลิป ช่วงจากนี้เป็นต้นไปเบิ่งกันยาวๆนะครับ เพราะ อ่า กำลังขยี้ นะครับก่อนต้องที่ไป คั่วหรือไปผัดนั่นแหละครับ ผัด ของป๋าดากที่ว่าใส่น้ำมันพืชโดยเด็ดขาดนะครับ ป๋าดากที่ว่าใส่น้ำมันพืชโดยเด็ดขาดป๋าดากที่ใส่น้ำมันของเป็ดเองเพื่อที่ผัดหรือ นะครับมันที่บ่ได้ถือมันที่บ่ได้มีกลิ่นเหม็นของมันน้ำมันพืชอีกคือกันนะครับเพราะฉะนั้น ตั้งทอดตั้งตั้งแต่ขั้นตอนการทอดทอดใบมะกรูดหรือทอดบักพริก
เจ้าสิบ่มาเบิ่งมาทอดมาผัดติถ้าทาย
เดี๋ยวก่อน ตั้งแต่การทอดใบมะกรูดหรือทอดพริกคือกันครับป๋าดากที่บ่ใส่ ที่บ่ใส่น้ำมันของที่บ่ใส่น้ำมันพืชเลยนะครับเพราะสิเจียวน้ำมันเป็ด สิเจียวน้ำมันเป็ดเพื่อที่มาผัดนะครับ
มันมาเบิ่งบ่ล่ะ
อืม นะครับเพื่อสิเอามาผัด นะครับ เกี่ยวกันพ่อเกี่ยวน้ำมันก่อน เจียวน้ำมันเป็ดก่อน นะครับเจียวน้ำมันเป็ดก่อน นะครับตั้งไฟ ให้น้ำมันมันออกแล้วก็เอากระเทียมลง นะครับน้ำมันมันออกแล้วก็กระเทียมลงผัดให้หอมก่อน นะครับผัดให้หอมหอมก่อน นี่กำลังคิดได้กินช่วยมากปล่อยให้น้ำมันมันออก นะครับ น้ำมัน กำลังที่ออกครับน้ำมันเป็ดกำลังที่ออก นะครับ
อ๋อ
เจียว เจียวน้ำมันเป็ดสักหน่อยก่อน นะครับเดี๋ยวค่อยเอาเนื้อลงผัดก่อนได้เพราะว่า
เอาเลยนะ
ที่เอาไปเอา เอาเอา
น้ำผัดที่หลังกระเทียมเอาไว้อยู่
ไม่ใช่
ไม่เอาไว้ที่หลังมันค้างไง
เวลานี้จะเอาจะเอาเอาน้ำมันจากเนื้อเป็ดมาผัดอย่างนี้ครับ นะครับ นี่ นะครับ
ใส่ไหม เขาลงมาเลย
อืม
มันนี่แลนอีนี่แลนไปเลยสงสัย ไปนั่น
นะครับหลังจากนั้นเขาก็ลงผัดเลยครับ ลงไปเลยเออลงผัดเลยครับ
ไปซื้อมากินลาบเป็ดน้ำเจ้านี่แหละ
หอมห่วยๆพี่น้อง
นี่ก่อนบ่ล่ะ อืม
ถอยไม่จอดตรงไหนเลยก็
เตรียมมา คนแรกเลยไง มันไม่ไม่ได้เสีย
นะครับเนื้อเนื้อเป็ดเท่าก่อนเท่าสิบนั่งเท่ากับ ผัดด้วยน้ำมันเป็ดที่กันเลยนะครับผัดด้วยน้ำมันเป็ดที่กันใส่กระเทียม นะครับเจียวกระเทียมให้หอมแล้วก็ค่อยผัด
มามา
นะครับ เจียวกระเทียมให้หอมแล้วค่อยผัดนะครับ
โอ้ยจับละเอียดเกิน
เขาก็จะได้เนื้อเป็ดหอมๆที่บ่มีกลิ่นคาวของเป็ดบ่มีกลิ่นสาบของเป็ดเลยครับ
ซื้อมาวันนี้เลยก็ได้ถ้าไปจะสั่ง
นะครับ ข้าวเขาก็บ่มีกลิ่นสาบกลิ่นคาวของเป็ดเลยนะครับลองเอาไปใส่เบิ่งลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ
เดี๋ยวแม่โอนเงินให้ที่ เจ็ดสี่หก
เอาเสียงเลยจ้า
เปิดออกหน้าในจักหน่อยพี่น้อง เรื่องรสชาติพอดีไปพอดีแล้ว
หอมหั่นเผื่อต้มไหม ไม่เผื่อ
นี่เผื่อ นี่ให้ไหน เพิ่มมะนาวอีกเล็กน้อย
แกก็เปิดว่า
เออ เมื่อวานกลับมาหอดบ้าน จามเป็นหวัดเอาให้เป็นหวังเป็นเป็นเป็นตัวตีตัว
วิ่ง
ภูมิแพ้ภูมิแพ้ขึ้น
วิ่งฝนตกไงวิ่งฝนตกเมื่อวานไง
แล่นพาฝนเมื่อวาน
ภูมิแพ้ขึ้น อากาศ กระทันหัน ก็ดีนะมันมันชาฝุ่นพี่เอ็ม
แมนอยู่
อากาศมันนิ่งโคตร
โอ้ ตอนนั้นน่ะขอหัวเรื่อง เออ หัวเขาเนี่ย บอกยังไง
มันสีเอี่ยม
โอ้
ข้างนอกก็ได้มั้งเนาะลมเย็นดี
เอารถ
เดี๋ยวกินข้าวไหม
เตี้ย
เจ๊กินข้าวเปล่า
เตี้ยไม่มีอะไรกินนะเตี้ย
เตี้ยมีกับข้าวนะเตี้ย
เจ๊กินเผ็ดได้แล้วมากินด้วยกันแล้ว
เพราะว่ามันอยากกินปอเปี๊ยะทอด
โอ้ยปวดเปียทอด
อ๋อเคยซื้อมาให้เพื่อนกิน
อยากกินปอเปี๊ยะหวานหวานแรงอยากกินที่ย่าซื้อให้กินอ่ะที่มันกรอบๆจิ้มจิ้มบ๊วยอ่ะ
เออมันอร่อย ใช่ใช่
บ๊วยออกมาตั้งไม่มีขายหรอก ไม่ใครกินหรอก
ที่แรกเพื่อนบอกกินเด้ไม่เอาไม่ชอบไม่เคยกิน จิ้มบ๊วยอร่อยดีกินก่อนเนี่ยทำไมซื้อมาน้อยจัง เนี่ยทำไมซื้อมาน้อยจัง
นะครับ พริกข้าวคั่วใส่ลงไป ขั้นมันแฝบแล้วลงไปครับหอมกระไดอืม เออใส่ลงไป นะครับใส่ลงไปเออเอานั่น
น้ำซุปอืม
โอ้
สุกแล้วแหละแต่ ยังไม่ปรุง
นะครับเป็นได เป็นไดครับพี่น้องเป็นไดเป็ดตัวเดียวได้นี่เป็ดตัวเดียวได้นี่
ผมครับโซ่ลูกอีเฟิร์นมาให้
เป็ดตัวเดียวนะครับเป็ดตัวเดียวได้ครับ
โอ้ยหญิงส่งให้มันนะ
เอออีช่วยมัน
หญิงส่งให้แม่เบิ่งดู
เอาหำมาชิมดู
อยู่บ้านไหนอ่ะ
หำ
บ้านผัวบ่
เออน่ะ
พวกคนอยู่ใต้ลง
พออยู่ใต้
มันจะเข้าใต้แยกเนี่ย
เราอยู่ใต้ นะครับเบิ้งลาบเป็ดปลาดักช้อน
ได้ได้ได้ลูกอะไรนะ
ช้อน
แม่สอน
ชายเหรอ
นะครับนี่ สูตรขอนแก่นที่เป็นประมาณนี้ นะครับสูตรขอนแก่นที่เป็นประมาณนี้ผู้รีวิวเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ
โหเราเห็นหน้าดอก
เอารีวิวคำยังไงแหน่ไหม
อยากอายเว้ย
ทำยังไง
อายยังคำยังไง
นี่ช่วงนี้เขาก็ค่อยออกกล้องหรอกเลย
เออรีวิว นะครับ เป็นไงพี่น้องมาทาน ส้มเปรี้ยวเข้มหวาน
ขาดเข้มไปนิดนึง
ขาดเข้มไปนิดนึงฝุ่นน้ำปลามา
สร้างว่า สร้างว่า
มาสร้างหวานกูก็มันก็พออย่างนี้
บ่ทันได้ใส่
ใส่ไปแต่ตอนมันนี่เลยเด้
ไม่ตอนผัดไม่ได้ตอนผัดไม่ได้ใส่ไง
ตอนผัดใส่โดดเลยน้อยหนึ่งเลย
เอาเอา
โอเค หาว่ากันเด้อ นะครับ
ใส่พี่อีกน้อย
พริกบ่ทันเผ็ดจีเดี๋ยวเผ็ดแล้วเดี๋ยวหาพริก
กินพริกทอดเอา กินพริกทอดเอา
พี่ทอดเอาก็ได้เออ
หาพริกกลับเอา เออ
ทอดเอา
มาทานกับพี่น้อง คือเก่านี่มา กินลาบเป็ดน้ำกันแซ่บๆพี่น้อง ว่ามันเอาเข่าขึ้นเหล้าก็ได้กินคือเก่าล่ะลาบเป็ดนะ
ถ้าทำครัว
นะ
เถียงนาเนาะ
เอาเถอะ
มันจะได้บรรยากาศ
เอาไป นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับลาบเป็ด
กินลาบเป็ด
ป๋าดาก JO2
กินข้าวเหนียวลาบเป็ด
ฝากฝังฝากไว้กับพี่กับน้องแต่ข้าวเนี่ยจักหน่อยแน่นะครับเช้านี้วันหยุดเฮ็ดกับข้าวสู่ลูกสู่เต้ากิน ลูกเต้ามาหาดีใจอยู่ตัว <laughs> นะครับเอาเอาสำนันละสวัสดีครับ
กินไหมลูกกินไหม